สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ ประเทศไทยสุดแปลก ฝนบ่ตก แต่ว่าพายุลูกเห็บถล่มนะ พื้นที่หลายพื้นที่พี่น้อง ฝนตกถล่มก็มี พายุลูกเห็บตกก็มี ฝนบ่ตกแต่ว่าฮ้อนๆ นี่ ลูกเห็บร่วงลงมาบักหลายหนึ่ง เกิดมาเพิ่งเคยเห็น ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าซั่นเพิ่นว่า พ่อใหญ่กานต์ก็ว่า พ่อใหญ่กานต์เพิ่นส่งคลิปมาให้ พ่อใหญ่กานต์ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วเนาะครับเนาะ ฝนบ่ตกมันฮ้อนโพดฮ้อนโพ แต่ว่าลูกเห็บตกนี่ แล้วมีหลายพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นทางภาคเหนือเนาะ สกลนครก็ โอ้ สกลนครบ่ ลูกเห็บตกที่มันฮ้อนหลายๆ นะ สกลนครเด้อพี่น้อง แต่ว่าแถวอำเภอแม่ริม แถวทางภาคเหนือ ภาคเหนือ โซนภาคเหนือกับแถวโซนภาคกลางเนาะครับเนาะ โอ้ ฝนถล่ม สงกรานต์เล่นน้ำฝนก็มี เล่นลูกเห็บตกใส่หัวก็มี ไปล่องแพ แล้วฝนฟ้าลงบัดนี้ พายุลูกเห็บลง จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยเด้พี่น้อง แบบนี้เนาะครับเนาะ ก็ให้ระมัดระวังเด้อ มีหลายคลิปพี่น้องที่พ่อใหญ่กานต์เอามาลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ หลายบรรยากาศหลายคลิป เพื่อที่จะได้ให้เบิ่งว่ามันเกิดขึ้นกับประเทศไทยเนาะครับเนาะ เกิดขึ้นแล้วในส่วนของตอนนี้ ถ้าฝนตกกับพายุลูกเห็บลง ก็ให้เฝ้าระมัดระวังเด้อ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ความเสียหายตามมา สังกะสงสังกะสี สันทงสันไทย ปิวว่อนเลย โอ้ พังระเนระนาดพี่น้องเอ้ย ก็เป็นตาหลูโตนเพิ่นเนาะครับเนาะ ขนาดผู้ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ยังเว้า ก็ยังหลูโตนเจ้าของเพิ่นน่ะนะ อ่ะ มาเบิ่งคลิปพี่น้อง หลายๆ คลิปเลย พร้อมกับคอมเมนต์เนาะครับเนาะ อ่ะ มาเบิ่งคลิปนี้ก่อน นี่แหละครับ นี่ความเสียหายหลังจากที่ฝนฟ้าถล่มแล้วเด้นี่ มาเบิ่งความเสียหาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันต้นไม้ต้นบักใหญ่หนึ่งก็หัก หลังคาสันไทยทั้งนั้นเลย ปลิวว่อนลงมาเนี่ย แม่นเบิด ล้มทับทางแน่ เบิ่งติล่ะ โอ้ สันไทยยาวๆ นี่ เบิ่งติล่ะ ยาวเหยียดอะ สันไทย มันเอามาได้จังใดเอา แล้วพื้นที่แถวนี้บ่แม่นบ้านคนนี่ มันตกมา เอามาเบิ่งลูกเห็บนี่ นี่แหละครับ มันสร้างความเสียหาย เอาไปเบิ่งต่ออีกคลิปพี่น้อง
ไอ้เหี้ย ลูกเห็บ ถ่ายไว้
เชี่ย
ถ่ายตอนมันร่วงเนี่ย เร็วๆ
อุ้ย อีฟ้าระวังหัว อย่าเอาไป ไอ้เหี้ย ออกมา อุ้ย เหี้ย อุ้ย
เฮ้ย แม่งน่ากลัว ไม่ใช่ละ
อุ้ย พี่เฟิร์ส
นี่เมื่อวานถ่ายวิดีโอไว้ เอามาเนี่ย มาเนี่ย
เฟิร์สระวังข้างๆ อุ้ย มา
สงครามลูกเห็บ เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ย ตา โอ้ครับ ลูกเห็บครับ ลูกเห็บ
นี่ มาเบิ่งคอมเมนต์ซะก่อน เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งคลิปต่อเนาะครับเนาะ ร้อนจนลูกเห็บตก จังหวัดสกลนครนี่พี่น้อง เพิ่นก็ถามว่า อำเภอวานรนิวาสเด้ ฝนไม่ตกแต่ลูกเห็บตกเหรอคะ เพิ่งเคยเห็น นี่เพิ่นก็ว่าเนาะครับเนาะ คอมเมนต์ มาอีกคอมเมนต์หนึ่งพี่น้อง เพิ่นก็ว่า เมื่อวานกลับจากบึงโขงหลง เซกา คำตากล้า วานร ฝนตกลมแรง ต้นไม้หักตามข้างทางเยอะมาก ใช่จ้า ตกอยู่หนองแวงใต้ วานรจ้า อีกคอมเมนต์ก็ว่า ฝนไม่ตกมีลูกเห็บเหรอคะ ว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ตกเมื่อวันที่ 15 เด้พี่น้องนี่ ก็คือเมื่อวานเนาะครับเนาะ มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเพิ่นถามว่า อยากทราบว่าลูกเห็บมันมากับฝนไหม อีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นก็มาตอบทันทีเลย เพิ่นว่า ลูกเห็บนี่มากับน้องหมาน้องแมวครับ ว่าซั่น <laughs> หมาแมวมีเห็บมีหมัดเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เว้าถืกอยู่ แต่ว่าความหมายคนละโตพี่น้อง <laughs> เนาะครับเนาะ เอาหยอกๆ กันไปพี่น้อง คอมเมนต์หนึ่งเพิ่นถามมาว่าตกวันไหนเหรอคะ เพิ่นก็มาตอบว่าเมื่อวานนี่ แม่นค่ะ ลูกเห็บตกเมื่อวันที่ 14 เมษานี่ วันที่ 14 เมษาพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝน ลมแฮง อำเภอคำตากล้า หนักเลยค่ะ ว่าซั่น นี่วันที่ 14 เด้อพี่น้องนี่ 14 เมษา ตกรับสงกรานต์เนาะครับเนาะ เนี่ย มาต่อ ลูกเห็บจะตกก่อนฝน แล้วฝนตกตามแรงๆ ลูกเห็บก็บดไปครับ อ๋อ หมายความว่าลูกเห็บจะตกก่อนฝนนะ จากหั้นฝนจะตกแฮง ลูกเห็บมันก็จะหายไป ความร้อนกี่องศาถึงลูกเห็บตกลงมาได้คะ ลูกเห็บใหญ่มาก เพิ่นถามเนาะครับเนาะ มาต่อคอมเมนต์ แปลกดีค่ะ ฝนบ่ตก แต่ลูกเห็บตกเพิ่งเคยเห็น ว่าซั่นเพิ่นว่า ตกเป็นก้อนขนาดนี้ฝนฟ้าเย็นมาก คงเย็นมาก ตกใส่หัวถึงกับฟื้นโรงพยาบาลเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ มันก้อนใหญ่เนาะครับเนาะ ลูกเห็บส่ำกำปั้นกำปั้นพุ้นเด้อน่ะ หัวแตกพุ้นแล้ว เอาไปต่ออีกคอมเมนต์พี่น้อง ระวังตกใส่หัวแตกนะครับ เป็นห่วงนะ เพิ่นว่า ลูกเห็บขนาดนี้ พ่อเห็บจะขนาดไหน ว่าซั่น <laughs> อันนี้หยอกมาอีกเนาะครับเนาะ หยอกหยอกหยอกไป หลังคากระเบื้องกับซีแพคเตรียมตัว เตรียมตัวเลย ว่าซั่น โอ้ แตกเบิดแล้วเนาะ หลังคากระเบื้องนี่เป็นฮูเบิดละ แต่ว่าจะดีกว่าสังกะสีอยู่เด้ ดีกว่าสังกะสีสันไทยอยู่เด้ สังกะสีกับสันไทยนี่ออกเบิดเป็นแผ่นเลยแล้ว <laughs> เนาะครับเนาะ เอามาต่ออีกคลิปหนึ่งพี่น้อง คลิปนี้นะครับเนาะ มาเบิ่งทีละขาวเผือก
เป็นพายุลูกเห็บหนักพอสมควร ให้ชม
เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย โหดเกิน ไอ้เหี้ย
มาเบิ่งหม่องนี่ ลมโพดลมโพ ลมแฮงอีหลีพี่น้องเนี่ย โอ้ย ประตูหน้าถัง ประตูเลื่อนเนาะครับเนาะ ประตูหน้าถังจนเบิ่งติล่ะ โอ้ มันจะหลุดบ่หลุดแลแล้วเด้เนี่ย ลมแฮงบ่แฮง เอา อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านเนาะครับเนาะ ภายในร้านเพิ่น เพิ่นเปิดร้าน แต่ว่าเพิ่นก็มีหน้าต่างปิดนั่นแหละ เบิ่งติล่ะ ขนาดข้างในยังตกสะซ้ายอยู่เนี่ย โอ้ แต่ว่าคนอย่าอยู่ใกล้ เวลามันลมมันหลุดมานี่ มันจะฟาดทับหัวเด้บัดนี้ ให้หลบไปไกลๆ พุ้นละ ขนาดสองชั้นละ เบิ่งติล่ะ ไปปิด ไปดันประตูกระจกไว้อีกบัดนี้ สองบาน
หลังห้องนะ โดนไอฝนนะลูก เออ ใช่ ไม่เคยเห็นนานแล้วเนี่ย เพิ่งเห็นเนี่ย ผมเห็นอยู่ข้างเดียวมาเกือบ 20 ปีแล้ว นานมาก
โอ้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
เออ เนี่ย
ดูดิ ดูดิ
เหมือนคนขว้างมานะ
มันลูกใหญ่ด้วยเดี๋ยวป๋า ผมเคยเจอลูกแค่เนี้ย
เออ
เหี้ยนี่มันทองปั้นก็มี
ประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วที่ป๋าเจอมาแล้วไม่เคยเจออีกเลย
มาได้ไงวะเนี่ย
ไฟดับไหมเนี่ย
ไฟดับด้วย มันจะเปียกปะวะ
เปียก
ป๋าเลื่อนมันไม่ได้
อ๋อ เดี๋ยว
มาแล้ว อ้าย
เอ้า ลมนี่มันลมข้างนอกดีกว่า นึกว่าพัดลม
โอ้ ว้า เหี้ย หนักขึ้นแล้วเนี่ย ว้าย
ไฟดับ มันติดได้ไงวะเนี่ย
ต้นกล้วยสู้ชีวิต
โอ้ย ต้นไม้แม่
ป้าอยากดู ป้าดู
เอียงแบบว่าไม่มีลมก็ไม่น่า
หม่องนี้นักท่องเที่ยวเนาะครับเนาะ จะหลังจากที่เล่นน้ำสงกรานต์บ่ต้องได้หดน้ำเลย เปียเบิด ห้ามไผบ่ได้ เปียเบิดสู่คนเลย เบิ่งติล่ะ <laughs> ทั้งฝนทั้งลม โอ้ย เปียเบิดอะ ลมแฮงปานนี้ เบิ่งติล่ะ โอ้ เนี่ย หยุดสาดน้ำ มาเล่นน้ำฝนกันซะก่อนเนาะครับเนาะ ฝนตกแฮงหลายเติบ
โอ๊ย
อยู่หลังกับบ้านตาย
โอ้โห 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 หัวแตกเลยเนี่ย อะไร โอ๊ย โอ้ เจ็บ
โอ้ ไปหอมกันอยู่หั่นแต่ว่า พอยังเหมือนเอามะนาวก่อน ตกในเชียงใหม่น่ะสู ตกสูงแล้ว กลับมาแล้ว ไม่ไหวแล้วเนาะ ว่าพักหนึ่งเรามา